สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง som a two M นะครับ คลิปนี้เราจะมาชมวิธีการแก้ไข diy พัดลมนะครับ ใบพัดนี้นะครับ ใบพัด ใบพัดนี้แตกนะครับ เมื่อเปิดนะจะมีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปแก้ไข diy ให้กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ด้วยวิธีการเดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดูว่ามันมันมีเสียงดังนะครับ เวลาแตกนี่นะครับ เดี๋ยวเปิดเลยครับเปิดนะฮะมันก็จะต้านลม ก็ใบแบบนี้ก็ไม่สมควรใช้ครับ ถ้าถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนครับ แต่ถ้าเราจะใช้เดี๋ยวเราไปชมวิธีการแก้ไข diy ให้กลับมาใช้กันใหม่ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถอดนี้ถอดนี้ออกไปเลยครับ เดี๋ยวไปทำเดี๋ยวเรามาชมวิธีการแก้ไขกันเลยครับ นี่นะครับ รอยแตกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นรอยแตกนี่นะนี่ครับ นี่ครับ รอยแตกแบบเนี้ย เดี๋ยวอุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ก็มีกาวร้อนนะครับ กาวร้อน กระดาษทราย กระดาษทรายเบอร์หยาบหรือจะเป็นเบอร์เบอร์หยาบหรือเบอร์ละเอียดก็ได้นะ จะเบอร์ละเอียดก็ดีหน่อย แล้วก็เป็นผง ผงนี้ก็เป็นผมนำแป้งนะครับ แป้งที่ใช้ทาตัวเนี่ย เป็นตัวเร่งให้มันแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ วิธีการทำเดี๋ยวกระดาษรองเอากระดาษรองเลยเผื่อกาวกาวจะหยดนี่นะครับ เราใช้เราใช้แป้งนะครับ ผงแป้งทาบริเวณนี่นะครับ แป้งก็จะเป็นตัวตัวเชื่อมประสานให้กาวร้อนแห้งแห้งไวนะครับนี่ครับเราก็จะนำกาวกาวร้อนมา ต้องระวังนิดนะครับ ใช้กาวร้อนที่ต้องระวังนิดนี่ครับหยอดเข้าไปตามร่องนี้เลยครับ แป้งก็จะช่วยประสานให้แห้งไวนะครับ เป็นตัวประสาน ใช้ได้ชั่วคราวเมื่อเรามีโอกาสเปลี่ยนใหม่เราก็เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนไม่ทำแบบนี้นะครับ มันก็จะเสียงดังนี่นะครับ ได้ก็ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะร้อยแห้งครับ มันก็จะซึมไปสองด้านเลยครับ ด้านนี้ก็ด้านนี้ก็จะซึมมานะครับนี่ครับหรือว่าใส่ด้านนี้ด้วยก็ได้ครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ให้แห้งแล้วเราจะนำกระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายขัด เมื่อแห้งแล้วเราเราเดี๋ยวเราใช้กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายขัดนี่นะครับ เราก็ขัดไปเลยครับขัดตรงเนี้ย ขัดให้มันเลื่อมครับเอามือจับดูว่าให้มันเลื่อมๆมันไม่ไม่มีรอยสักมันก็จะ ไม่ต้านลมเสียงก็จะไม่ดัง สนิทเลยนะครับเนี่ยสนิทเลยครับดูครับ สามารถใช้ได้อีกนานอ่ะ นี่ครับขัด ขัดให้เลื่อมนะครับ ขัดให้ให้เสมอรอยเดี๋ยวเราไปล้างน้ำก็จะสะอาด เหมือนเหมือนเดิมเลยครับรอยประสานติดเหมือนเดิม นี่ครับ เหมือนเดิมแล้วครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปล้างน้ำเอาคราบออกก็เดี๋ยวเราไปใส่ไปใส่ให้ให้ชมนะครับเสียงก็จะไม่ไม่มีแล้วครับ เป็นการ diy นำกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปชมตอนใส่กันครับ เมื่อเราทำ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับแห้งเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันอีกครั้งนะครับ นี่ครับไขทวนเข็มนาฬิกานะครับเวลาไขเข้า เดี๋ยวเปิดให้ชมอีกครั้งนะครับ นี่ครับก็ใช้ได้ครับก็เสียงก็จะลดลงไปครับไม่มีเสียงแล้วครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนได้นะครับใบหนึ่งก็ไม่ไม่กี่ตังค์ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับตามยี่ห้อขนาดเล็กขนาดใหญ่แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็สามารถ นำกลับมา diy ด้วยวิธีการติดด้วยกาวร้อนนะครับก็สามารถใช้ได้ครับท่านชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง som a2 M ด้วยนะครับ สวัสดีครับ